ปลูกข้างห้องน้ำเป็นดอกเนาะ
นี่นะคะ
เออเป็นดอกแล้วด้วย
ไปปลูก บ่จักตายจักต้นเลย
โอ้ดอกก็สังเกต
ต้นนี้
ต้นอะไรนี่ต้นลีลาใช่ไหม
ลีลาบดีข้าว
ไม่ว่าจะไปทำคอนเทนต์
นี่นะคะ
นี่ก็ออก ไม่ได้ให้กัปตันมานี่เนาะ รถไมคโครมาเลยตัน ให้รถ ดูดซ่วมมาดูดน้ำไม่ออก มาดูดน้ำนี่รถดูดซ่วมเลยไปเลยมาให้เขามาดูดเด้อถ้าเจอเขาถ้าเขามาตีตรงนี้
อืมอืม
เรียกเขามาดูดออกแล้ว ใส่เพิ่มอีก ทำแบบ พักอ่ะ เหมือนของอาจารย์แจ๋วอ่ะ
อ๋อเอาโอ้เฮ็ดอีก
ทำให้มันล้นมาล้นมาแล้วมันก็จะเป็นเหมือนของพระอาจารย์แจ๋วอ่ะ
ท่อหนึ่ง
อืม
อันนี้ตอนอันนี้น้ำแยกน้ำแยกตอน
ถูก อันนี้ต้อนไปนี่ ของโอ้เปล่า
ผมไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
ตอนใคร
แมน
อืม
นี่ของเองเปล่า
ไม่ใช่
หรือของพ่อ
ไม่รู้
<laughs>
อะไรอ่ะ
นี่ต้นมันเนี่ยของเจ้าเปล่า
ไม่รู้อันนี้ ไปครับทุกคน ผมโอ้โหเด้อ
<laughs>
ของผมนู่นไปลงบ้านยายให้นี่หมดของผมเนี่ย
เพราะว่าห้องน้ำมีปัญหานะฮะทุกท่านเนาะ
อืม อ่านะคะ
ตัวนี้เต็ม
ห้องน้ำเต็ม
เดี๋ยวก็จะทำใส่ท่อเพิ่มเนาะเพื่อที่จะทำการ
ตะปูต่อเบิร์ดระบอกหัวหน้า
ค่ะ
แยกน้ำออกนะครับ
ตะปูจะต่อเบิร์ดระบอก
แมน
บอ
ปูห้องน้ำนะ เจ้าก็ปล่อย
มันผ่านแล้ว
เจ้าก็ปล่อยเลยตามเลยนะ
มันผ่านแล้ว
สั่งหัวมันเถอะบอก
ต่อไปมันก็จะไม่เต็มเนาะ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ถ้ามันได้แยกน้ำออก
ยกน้ำแล้วน้ำ ต่ำกว่าน้ำ สูงกว่าน้ำ
ใช่อย่างโน้ เก่าดังแท้
พรุ่งนี้ก็สังเกตดูเด้อรถดูดซ่วมมาน่ะ ให้เขาวิ่งมาดูดให้ ปลูกพริกก็ปลูกยุงข้างบ่อส้วมนะโอ้ กะจะกินวันพรุ่งนี้เลยมั้ง
นะครับเดี๋ยว ช่วงเย็นๆนะตอนนี้แอดชัยก็กำลัง ไป
ตรงนี้เราทำไงสร้างผม
เอา
เฮ็ดไปแต่มันยังแข็งมัน
มือพุนะครับ
แต่พลาสติกมันบ่พัก
มาถึงลุงก็ดูพื้นที่นะเพื่อปรับปรุง
ดินบ่พักเนาะ
ตรงไหนนะในส่วนที่ควรจะแก้ไข
เฮ็ดไปได้จะว่า
แค่นี้
นะคะแล้วก็วางแผนต่อไป
มักดิน
นะที่จะทำอะไรนะคะก็
เตรียมติดกับ
สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
คนตกสไลด์ลงไปแต่น้ำ
ฝากช่องเฟิร์นใส่รักน้องปังกกอกฝากสั่งซื้อ
ดินมันก็ คือญี่ปุ่นมันจะนี่
เออมันต้องปีแล้วหอด
ผลิตภัณฑ์ในนามช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ
เออฟักไปทีละ
พลาสติกดำ
ขออนุญาตลงคลิปนะคะสวัสดีค่ะ
ดินถม เพราะพลาสติกอยู่ติดน้ำนั้นมันขาดอยู่แล้ว
อู้ป่า
ปลานี่เราเอาปลาพวกไอ้ แบบเขาเห็นเนี่ยมา
ยวน
คุยกับพี่หนิงเขาบอกว่า ถ้าจะทำเป็นแลนด์มาร์คหน่อย เกาะทะลุเข้ากันเลยหากัน
เราก็ได้เห็นลุงพลแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ไป Happy Birthday คุณตาชาญนะคะ นี่นะคะ คุณตาสวัสดีค่ะ คุณตาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
Happy Birthday ค่ะ ขอให้คุณตา
เอา
Happy birthday
มีความสุข
คุณ
เด้
มากๆนะคะ
วะ
อ
คุณคุณ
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 คุณ เพิ่งมาตอนไหน
ขออนุญาตถ่ายนะคะ คุณตา
Happy birthday เด้อตาเด้
เพิ่งมาถึงที่
อตาอยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยเด้อต
ครับ
นี่นะคะ
า
มาเมื่อไหร่เพิ่งมาถึงหรือเปล่าป้า
ค่ะ เพิ่งมาถึงค่ะ
อืม
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ฮะ
คุณตา
ได้ได้ครับได้
ค่ะ วันนี้คุณตาหล่อจัง
มักสาย small talk
นึก
เลย
รอรอ
ว่าจะไม่เจอกันอีกแล้ว
โอ้เจอค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอให้คุณตามีความสุขนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคุณตา
ครับครับ มากับใครครับมากับใครครับ
แฟนมาส่งค่ะ
โอ้แฟนมาส่งโอ้
ค่ะ <laughs> นี่
ตารอเด้มื้อนี้นะ
บ้านใหม่คุณตา
หล่อคุณตาวันนี้อารมณ์ดี
สุดยอดเลยตา เยี่ยม <laughs> รอรอ
ครับ
นี่นะคะ
ไปว่าจะไปซื้อ
ซื้ออะไรคะ
กระจก
อ๋อโอ้
ไม่มีกระจกแล้วก็จะไปซื้อแป้งเข้าไปในบ้าน
บ้านคุณตาได้สวยมากเลยนะคะ
เข้าไปในหมู่บ้านแป๊บเดียว
จ้ะ
นี่ร้านค้าเยอะตา
ใช่ร้าน
จ้ะ
จะไม่ใช่เหมือนที่โน่นนะมีทุก
ค้าเยอะ
มีทุกอย่างเลยเนาะ
อย่างหมดเลยมีตู้ ATM เนี่ยพัดลมไม่มีวิ่งมาซื้อหน้าบ้านแล้วเนาะมีทุกอย่าง
นี่นะคะ
มีตู้ ATM ด้วย
มีตู้เอ็มออมสิน
จ้ามีหมดเลย
อืม
ยัง
มีทุก
นี่นะคะ
ได้ยังมีหมดเนาะ
อย่าง
คุณ
พี่เนาะ
อยากได้อะไรมีหมด
ตาก็กำลังจะออกไปซื้อของนะ
อืม
ตลาดกับข้าวก็มี
คะเนาะเอางั้นเราไม่รบกวนคุณตานะคะ
เจริญกับข้าวก็ถูกถูกตา
ค่ะ งั้นไม่รบกวนคุณตานะคะ
กับข้าว
คุณตาเชิญนะคะ
ที่นี่อุดมสมบูรณ์ทุกอย่างเลยค่ะ
ไป นี่นะคะ เราก็
เราไม่ต้องวิ่งเข้าในเมืองนะ
ไม่รบกวนคุณตาแล้วนะคะ
มีหมด
คุณตาชาญก็ได้บ้านอย่างสวยนะคะ
สินค้าราคาถูก 20 บาทซื้อไม้แขวนเสื้อ
นี่นะคะ แล้วก็มี
25 บาทใช่ไหมบัว
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ก็มีที่นั่งนะคะ
ไม้แขวนเสื้อมีทุกอย่าง
ที่นั่งตรงนี้ก็เหมาะพอดีเลยนะคะ
คงมาเสื้อผ้าแล้วแหละแต่ว่า
เหมาะพอดีสวยงามนะคะ
ยังไม่มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็มาเดี๋ยวโทรหาตู้ให้ก่อน เพราะใจก็มาแค่3 วัน
ใช่ไหม
ก็
ว่าน้องซื้อที่ได้ที่อันที่นอนใหม่350
อืม
น้องซื้อที่นอนใหม่
ก็ยังไม่มีที่นอนยังไม่มีอะไรเดี๋ยวป้า
น้องซื้อพัดลมพัดลมก็370
เขาจะซื้อให้
ใช่ไหมพัดลมก็ซื้อที่นี่ใกล้ๆนี้จ้ะ300ตัว
โอ้ถ้าหากมีไฟก็ยังดีนะมันตอนนี้มันร้อนแล้วก็เราก็ได้ชาร์จแบตด้วย
แค่เราไม่มีไฟลงไปเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี
อันนี้ มันไฟก็ยังไม่มา
เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีไม่ต้องห่วงใกล้ๆนี่แหละจ้า
ก็เพิ่งได้บ้านเลขที่
ได้แล้วเต็มที่นะ
เพิ่งได้บ้านเลขที่พอได้บ้านเลขที่แล้วก็
ทำเรื่องได้ทุกเรื่องและไวมากพ่อ
นี่นะคะก็สำหรับ
ไม่ไวมากตาที่นี่นะหน่วยงานก็เลยมาไวมาก
คลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ